สวัสดีครับ โอ้ มีเลื่อนด้วย นกกระจิบบินไปบินมา บินไปบินมา ปุ๊บ เอาละครับ โอ้ ตะวันปีนเขาน้ำแข็งตกลงมาทับเพื่อน เพื่อนบอกโอชิบหายร่วงลงมา เจออะไร ไข่ไก่ ไม่ใช่ ลาวา อ๋อ ไฮด้า ไฮด้าตาเดียว ปาไป โป๊ะ โอ้โห ก้อนหิน ไม่เป็นอะไรเลย โอ้โห นี่ก็เท่เลย ถือดาบมาครับ จังหวะนี้ อือหือ ปีไปสองที จังหวะนี้ แทง ซัดจ้วง ขอซัดจ้วง เออ โอ้โห ไม่เจ็บเลย ดูมันจะไม่เจ็บเลย อ่ะ ไอเหลืองทำไง มีเท่ากับจิกหนึ่งจะทำอะไรได้ ว่าแล้ว โดนเตะกระเด็นลงมา ล่วงใหม่แล้ว ไอ้แก๊งนี้ เฮ้ย ไฟฟ้า ไฟฟ้าหายไป เอาแล้ว โอ้โห วิญญาณผีว่ะ เป็นวิญญาณของนักรบสมัยก่อน อ้าว ไอ้ฟ้า มาทำอะไรตอนนั้นน่ะ ปลอมตัวเข้าไปในประตูมิติ กลายเป็น อ่า กลายเป็นอีกาบินล่องลอยกับ กลับมาแกล้งเพื่อน <laughs> โอเค เริ่มเลยว่า เรารู้เนื้อเรื่องแล้วคร่าวๆ โอ้โห แต่งตัวได้ด้วย เยี่ยมเลย ขอเป็นสาวแล้วกัน อืม อันนี้เราแต่งไม่ได้นะ เราได้แค่เลือก ไม่มี ไม่ใช่กว่า ไม่มีฮาร์ลีควีนด้วยล่ะ เอาฮาร์ลีควีนแล้วกัน ไปเลยลุย อ๋อ ปรับแต่งได้ ในแบบ อันนี้โอ้มีภาษาไทยด้วยเนาะ หน้าผาก แค่นี้ก็มันดีแล้ว นี่คืออะไร พวนแก้ม โหนกแก้ม นี่แก้ม แก้ม แก้มใหญ่หน่อย นี่ เอ้ย นี่ บานบาน นี่ แก้ม ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย กินดี กินดีอยู่ดี กินดีอยู่ดีมาก นี่กว้างไปหน่อย อ่า อืม อันนี้เยอะไป อ่ากำลังดี อือหือ แจ๋วเลย อืม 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 โอเค มันดี เลยแมวไม่มัดผมไม่มัดผม อันนี้ใบหน้าเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาที่อะไรเอ่ย โหอันนั้นยากไป เอาแค่คร่าวๆแล้วกัน คิ้วก็โอเคแล้วนะ อืม คิ้วผมว่าค่อนข้างโอเคแล้ว ไม่น่ามีปัญหาอะไร ต่อไปดวงตา ก็โอเคนะ ตาคือผมว่าโอเคแล้ว จมูกก็โอเค ปากผมอยากได้แบบ ริมให้เรียวๆอันนี้หน่อยครับ อืม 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 โอเค ก็มันดี ต่อไปล่าสุดเป็นหูเนาะ อ๋อ อ่าให้เห็นหน่อยหนึ่งกำลังดี แจ๋ว ต่อไปนี้คืออะไร อันนี้ เดี๋ยวเดินไป คิ้ว นี่ เออ บางๆหน่อย เข้มไปอันนั้น อืม นี่ไงวะ นี่ดีกว่า ไม่ต้องเข้มมาก มันสวย แจ๋ว อืม นี่คืออะไร ส้มผม มีผมผมผมฮาริควีนมาให้ นี่ อันนี้คือเรามีทรงผมทรงแล้ว นี่ก็สวยนะ อันนี้ก็สวยอ่ะ มัน twin tail แต่ไม่เข้ากับหน้าเราอะ ฮาริควีนไปก็ได้นะ อันนี้ก็สวย ที่จริงอันนี้ก็สวยนะ นี่ก็น่ารัก แต่วันนี้เรา ฮาริควีนละกัน เออ ทีนี้ก็เป็นดวงตา ไม่มีอะไร ชุด โอเค โอ้ ชุดแฮะ ชุดไม่มีให้ เปลี่ยนสีได้ มีสีชมพูไหม นี่สีแดงนั้นลิบไปแล้วกัน เพราะเรามีชุดเดียวอะ มีอะไรไหม เราแต่งตาบ่ได้เลยเหรอ อ๋อ มันอยู่ฝั่งนี้ ผมลืมดู นี่มีขนตาด้วยอะไรพวกนี้ ขนตาผมว่าโอเคแล้วนะ นี่ลายไลเนอร์ตา สีตาเหรอ ไม่ใช่ ก็เป็นดาวสกิดดาวไว้ตอนนั้นแล้วกัน โอ้ยโอ้ยอันนั้นเป็นสี เอ้า ย้อนย้อน โอ้โห ตาหาย สีตาหาย แต่เออ ผมว่าก็สวยดีนะ พอตาหายไป เออ โอเค นี่เออ เมื่อสีตาหายไปแล้วสวยแฮะ นี่สีตา <laughs> อือหือ นี่ตาสีแดงแล้วกัน ดูสีฟ้าดิ นี่สีนี้ก็มันสวย นี่หัวจงหัวใจ ชื่ออะไรอะ แต่งหน้าเหรอ ไม่เอา ไม่ต้องทา สวยอยู่แล้ว นี่คืออะไร อ๋อ นี่เป็นรอยแปะหน้า ของเราเป็นหัวใจในตอนแรก ใส่เสน่ห์ นี่หัวใจ เป็นหัวใจเหมือนเดิมอะ ก็มันแจ๋ว นี่ไงสีผิว สีขาวไปแล้วกัน อืม สีขาวมันดี สีปากจะได้เป็นสีชมพูนะ นี่ เออ โอ้โห สวยเลย แจ๋ว พร้อมลุยแล้ว ตอนนี้รู้สึกพร้อมลุย ชื่อก็ชื่อช่องเราเลย <laughs> แต่เอาจริงว่าแต่งตัว <laughs> เกือบ สิบนาทีแล้วอ่ะ ยังไม่ทันเล่นเลย ไหนเกมไหนมีแต่งตัวนี่คือแบบนาน นี่น่ารักแล้ว พร้อมลุย ฮาร์ลีควีนเวอร์ชันสุดน่ารัก ปริศนาใหม่ พลิกอดีตขึ้นใหม่อีกครั้ง ปริศนาเก่ากำลังจะถูกสานต่อเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ไหม เดี๋ยวนะ เราเล่นเป็นตัวผู้หญิง ได้สามตัวหน่อตัวนี้คืออะไรอะ ในเรื่องมันมีแค่สามคนนะ แล้วเราโผล่มาจากไหน โหลดนานจัง อุ้ย อ๋อ เราจมน้ำ บุ๋ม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  ฝันถึงอดีต อ้าว ไอ้นัดดา พวกคุณเป็นใคร พวกเขาเป็นใคร แล้วฉันเป็นใคร
Experience these things?
ความทรงจำพวกนี้คืออะไรกัน
These memories.
ทำไมฉันถึงมีความทรงจำพวกนี้
Story begins.
เรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว มันเป็นเรื่องของฉันหรือเปล่า
Memory will lead me to
บางทีความทรงจำที่เหลืออาจจะตอบฉันได้ เออ โอ้ย เฮ้ยเกมมันทำดีจัดเลย เอ้ย ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ ที่นี่คือที่ไหน โอ้ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม โอ้โห น่ากลัวมาก แล้วเราจมมาอยู่นี่ได้ไง ประเด็นคืออยู่ตรงนี้ มองไปทางไหนก็น่ากลัว อืม ไปไหนดีแล้ว เราห่วง เราจะช่วย นี่คืออะไร โหมด สาม ดี โอ้ เอาเลย สาม ดี ก็ สาม ดี เอาจริงๆเห็นปะ คือมันปรับกราฟิกได้นะ แต่ทั่วไปน่าจะดีกว่าสำหรับเครื่องผม โอเค เดินได้ เออ จะตกเหวได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย หนู หนู หนูนา
This place looks like an undead lair.
ดู นี่คืออะไร ผมไม่เข้าใจ ที่นั่นเหมือนจะมีถ้ำนะ ไปเร็ว เบียดกำแพง อ่า ปึ๊บ อือหือ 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 ลำบากอยู่แต่ไม่เท่าไหร่ พร้อมลุยครับ ด้านหน้าเหมือนจะมีกล่องวางอยู่นะ ลองไปดูซิ มีระเบิดอยู่หรือเปล่า เอาละ ถึงเวลาขโมยของละ
A note?
เก็บ เก็บดู มีอะไรเอ่ย ผมว่าจะไม่มีตัวอะไรโผล่มากระทืบเรา ฉันทิ้งอุปกรณ์ไว้ให้นายแล้ว พวกเราไปเจอกันข้างหน้านะ จากอู่เสีย ใครวะ อู่เสีย แปลว่าอะไร แล้วเราจะเลือกอาชีพอะไรอะ คำทอง ตักทราย ฉีเหมิน คือเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรอะ นี่ก็การเอาร่มไปสู้ เท่ดี อ๋อ นี่ ดีรับค่ายกล อืม อันนี้ก็จะเป็นสายปืนนะ เป็นสายยิงปืนกับสายปืนรักษา โอ้โห ดาบก็เท่ เรามาดูนี่ว่าฉากการต่อสู้สุดหล่อเท่ ปุ๊บ ดาบฟัน โอ้โห เท่จัด นะฉันรอดู นักปืนกลมั่ง ยิง ปัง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  โอ้โห ยิงระยะไกล นี่ได้ อืม โคตรเท่ เอาอะไรดี อืม เดี๋ยวถ้าค่ายกลนะ ค่ายกลน่าจะเป็นกับดักนะ แต่นี่เท่มากอะ ชอบชุดอะ แต่อย่าใช้เล่นตัวเนี้ย สกิลมันดูน่าเท่ดี เอาอันนี้แล้วกัน เออ ชุดเราคงไม่ไปเสียหายหรอก ไปลุยเลย มีมาแล้ว ระวังข้างหลัง เฮ้ย อื้อหือ โอ้โห มี quick time event ด้วยครับ เอาล่ะ เฮ้ย กดต่อสู้ เออ โอ้โห โห โคตรโหด เราโหดเกินไปไหมเนี่ย สวมใส่ พวกกระจอกกี้กี้เอ้ย อืม จะสู้กับพี่เหรอ เปิด skill เย้เค โคตรเท่ เย้มี dash ด้วย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะปลาหอก ไปไปไปเดิน เดินติดอะไร สวมใส่ วิ่ง dash ไปหนึ่งที dash ไปหนึ่งที หมดแล้ว เฮ้ย ต้องไปช่วยเพื่อนแล้ว จังหวะนี้แหละ ulti เออ เดี๋ยวจะชั่นสแลปหนึ่งที พี่สาม เอาอะไรวะ อ่านไม่ทัน ตัวนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรนะ ได้ไป ฟืบ อ่า เรามาเจอเพื่อนแล้ว เอาละ มาช่วยกันดันเร็ว บึดจำบึด บึดจำบึด เอาละ เป็นไง เจอ เอ้ย ปีศาจแมงมุม เอาไม่ใช่ ด้วนศพยักษ์ เอาแล้ว จังหวะนี้ครับ เราทำไง หนี ฉันมาช่วยแล้ว <laughs> ฉันมาช่วยแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า นี่คืออะไรอ่ะ โอเค ดาวน์โหลดหลังบ้านไป เออ คืออะไร ดาวน์โหลดต่อไป ไม่ต้องห่วง มาช่วยแล้ว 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 อ่า รอบนี้เอาจริงแล้ว อืม อืม จังหวะนี้เราต้องแดชไปตรงกลางเลยครับ เราล่อมอน ล่อมอนออกมาให้หมด แล้วก็อันติ ปุ๊บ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  เออ โคตรโหด อืม ตี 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 แล้วก็อันติ ปุ๊บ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  แล้วก็แดชหลบไปหนึ่งที ไม่ตายทีวะ แดชพุ่งเข้ามาจู่โจม สวย ลุยเลยครับ เอ้ยไปไหนอะ ไปทำอะไรตรงนี้วะ โอ้ยยังจัดการไม่หมดอีกเหรอกระจอกจัง มาแล้วเจอด้วยโอ้ยโอ้โห โคตรแดงเลยเราต้องหาก่อนมันอยู่ไหน อะ เดี๋ยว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 ทำอะไรกัน ตีลมอะนะ สู้อะไรอะ สู้อะไรกันอะ ยินอะไรกันอะโอ้ยตันได้ด้วย โอ้ยตันไม่หยุดเลย ไม่เป็นไรสู้ก็สู้วะ สู้กับอะไรก็ไม่รู้มองอะไรก็ไม่เห็น โอเคสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นครับจังหวะนี้เราแดดได้ครับแดด อ่ะ ตีไม่เข้าเลือดลดแล้ว เราทำอะไรไม่รู้เราทำอะไรไม่รู้แต่เราอันติเออ อันติยังโดนอยู่นะ อ๋ออันนี้มุมกล้อง เอาจริงป่ะเพื่อนเราไม่มี damage เลย เนี่ยตีก็ตีไม่ได้ บอสอยู่ไหนอะ บอสอยู่ไหน มีแค่ ulti ทำอะไรมันได้ที่เหลือทำอะไรไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น อืมเฮ้ยบอสแค่ตายแล้ว ทำไมต้องห่วงเดี๋ยวเราไล่ ulti เดี๋ยวไป ตาย เป็นการต่อสู้ที่อันตรายมากครับการสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมันน่ากลัวจริง เอาแล้วเฮ้ยไอ้ฟ้าออกมาแล้วเนี่ยโคตรเท่ โอ้โหหมัดเดียวดูเพลิน อืม กระจอกจริง นี่ ไอ้ฟ้าจู่โจมเองเลยครับบอกไม่ไหวแล้วเพื่อนแม่งกระจอกเกิน นี่เมื่อกี้แอบใช้วิชาหายตัวเหรอโดนนี่หน่อยเป็นไงเรียบร้อย ช่วงเดียวรู้เรื่อง โคตรโหด โอ้ขอนดอบเป็นอะไรอะเป็นหลุมศพเหรอ เยี่ยมโหลดเกมต่อไป เอาล่ะเปิดลงเจอกับ อืมโคตรสุภาพสุดแมนจริงๆ Lady First โอ้ผ้าไหมจารึกที่ลึกลับ อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะเปิดได้ไหมอ่ะ เป็นผ้าไหมธรรมดาเนาะ เอาไปทำอะไร เดี๋ยวได้ชุดใหม่แล้วอ่ะ มีแบบใส่ชุดว่ายน้ำมัน <laughs> เดินป่าเดินที่นี่ บ้า แต่ก็ไม่แน่นะ เกมอาจจะมีขายได้ แต่ชุดนี้เราก็เท่อยู่แล้วนะ ว้าว วันนี้เหมือนที่นี่เป็นแก๊งรวมตัวเนาะ สำหรับคน หาสมบัติอะไรอย่างงี้ เอาล่ะ โอ้ แพ็กเกจสุดหรู โอ้โห ไปเติมเงิน แล้วจะมีชุดอย่างหล่อเท่ แมวอะ เอาละ ทีนี้เกมมันให้เราเล่นแล้วไง ตัวละครนะ ฉายา แต่งตัวดิ มันจะมีตัวอื่นให้เราเล่นด้วยนะ เยอะเลย มีหมาด้วย ห้องห้อง แต่ตัวที่เราแต่งมันก็ต้องสวยกว่าอยู่แล้วปะ เฮ้ย เล่นแปดอะไร ตาแก่ ว่าไง เรามา ดูของกันหน่อยไหมล่ะ
Need something appraised.
อืม ถ้ามีของอยู่ชิ้นหนึ่งนะ งั้นคุณก็มาถูกคนแล้วนะ ไอ้ตาเฒ่าคนนี้ไม่เก่งอะไรนอกนอกจากว่าพิสูจน์ของ ลองดู
If you want to know how much that treasure in your hand is.
ดูนี่ลองดูดิ นี่มันคืออะไร โอ้ มันคืออะไรก็ไม่รู้ไม่บอกกันด้วย ห้องประเมินสินค้า สิ่งที่เราได้จากการต่อสู้ครั้งเมื่อกี้ก็คือ ผ้าไหมโง่ๆอันหนึ่ง ที่อัพสแต็กได้แค่นั้นแหละ อืม แค่นั้นแหละนะ มีเพื่อผ่านเวล อ้าว พอพูดถึงก็มาพอดีเลย นี่คือเจ้าบ้านคนปัจจุบันของสกุล อู้หู อู้เสีย อ๋อ ที่มันวางเอาของวางไว้ให้เรา นายน้อยสามแห่งแก๊งสามเหลี่ยมเหล็ก เป็นเพื่อนตายกับเจ้าอ้วนหวังและช้างฉีเหรียญ
Found it in a pirate's cavern, I think.
ละเอียดจำไม่ได้แล้ว สรุปว่าผ้าไหมจารึก
Manuscript is not only a historical record,
นอกจาก ผ้าไหมจารึก แล้วที่จริงยังมีสอนซ่อนอยู่ในแผนที่ด้วย
but also a map.
นะ
It's called a word
เรียกว่าภาพอักษ
several volumes.
ร ผ้าไหมจารึก จ้านทั่วไปมีหลาย
Once got a hold of one that contained the story of Duke Yang
ม้วน ผมเคยได้มา ม้วนนึงเป็นเรื่องราวของหลูซางกง
of Lu of the Warring States.
ไวจริงๆ นี่ขนาดเป็นภาษาไทยอ่านไม่ค่อยทัน
According to the Warring States manuscript, King Shang of Lu
อ๋อ เรื่องมีอยู่ ว่ากันครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
had an artifact called the Ghost Seal that allowed him to command phantoms and travel between
ก็มี มีของพิเศษ ที่ รวมพลัง ของปีศาจผีร้าย
He also had a piece of jade that could bring the dead back to life.
ได้ โอ้ นำ ความตายเข้า มา
When the king died, his general, Ten Miansheng,
มันชุบชีวิต ได้นะ
abandoned his corpse and took the ghost seal and the jade for his own.
ดูน่ากลัวมากเลย แต่ไม่ทันแล้ว
After a lifetime of plotting and scheming, the man met a miserable end.
ยอม โอ้ น่ากลัวจัง เลย
And now, the Warring States manuscript has resurfaced.
และตอน นี้
An epic quest for truth
ตู้
thus begins.
โอ้ ได้เริ่มขึ้นแล้วปริศนานี้น่ากลัวจริงๆเชียว ถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าปริศนาอะไรก็ตาม แต่ช่างเถอะ พบเบาะแสเฉย เอาพบเบาะแสอะ เออ ไปไม่ไป พอ อืม เดินไปไหนก็ไม่ได้ วิ่งเร็ว จะกดวิ่งเร็ว เอาละ เราทำอะไรได้มั่ง ของสะสมรับ นี่ แล้วทีนี้เราก็ผ่าน ของสะสม ล่าสมบัติ ได้ของง่ายๆมาหนึ่ง อ๋อ แค่นั้นนะ ดูรูปภาพดีกว่า โอ้ รูปเป็นรูปสาว ไม่มีอะไรแล้ว ไปดีกว่า เปิดตีแม่งเลย เดี๋ยวอยู่เลย Dimension Slash พอกดปุ่มนี้มันจะไปอยู่ข้างหลังทันทีเนาะ จังหวะนี้เราจะทำอะไรต่อดีล่ะ กดที่กระเป๋าก็ไม่ได้ นี่ซื้อของได้ นี่ที่รู้นะ แต่ที่รู้คือเราซื้อ skin ไม่ได้ ไม่มี skin ขายเลยครับ นี่คือระดับชั้นยอด ไม่มีอ่ะ เออ ท้อเลย โอ้ เท่อยู่ อืม นี่ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย แต่มันซูมได้แค่นี้เองเหรอ อืม ยู ไอ ปิดให้หมด โอเค เราไปหารูปสุดเท่สุดสวยไปถ่ายรูปกันดีกว่า งั้นเราไปเล่นเสริมใน quest หลักไป อืม ไปเอาลายจิ้งจอก ไปลุยเลย ไป แว่นดำ แว่นดำ
Hey, kid. You looking for a blind masseuse?
อ้าว มาใช้บริการคนตาบอดนวดเหรอ คุณมองไม่เห็นจริงๆเหรอ
Look, I already know
ถึงแต่จะมองไม่เห็นแต่ใจเนี่ยเห็นชัดเจน ผมรู้ว่าคุณอยาก
However, his job is
ใส่เรื่องไอ้กระดาษหนังสือจิ้งจอกใช่ไหมล่ะ
I suggest you do some
แต่มันอันตรายเกินไปนะ ไปอัพ skill ใหม่ดีกว่า วิ่งเยอะจริง ผมก็เก่ง หนูก็เก่งมาแหละ ไม่รู้หรอ โอ้ มีของเปิด เอาใช้เลย ทองรวยแล้วรวยแล้ว เอาทองไปทำอะไรได้ skill ทอง up skill ได้ ไปเลย นี่ร่มร่องรพาโคตรเท่ไหนไหน ต้นใช้เลย ต้นใช้เลย อ้าว อะไรวะ อืม อ๋อ มันไม่คิดเราซูมเข้ามาไงมันเลยนี่ ป้า โอ้ อ๋อ อืม อืม up skill มาแล้ว พร้อมสู้แล้ว
You're a fast learner.
พอใจยัง
Tell me about the
Turn aside what
เอาละ บอกมา ฉันจะไปทำ quest ได้ที่ไหน เนี่ยไปสู้แล้วว่ะ ไม่มีที่สู้เลยไง อืม งอน โดดขึ้นไป อืม อันนี้มันกระโดดฮะ skill กระโดด โดดขึ้นไป อืม คือเราไปไหนไม่ได้เลย เคลื่อนร้อนเกินไป ร้อนจัด งั้นก็ไว้แค่นี้แล้วกัน โทรศัพท์ร้อนละ